มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับนายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวตอบข้อสงสัยที่ผู้ป่วยหายป่วยจากโรคโควิด -19 จำเป็นที่จะต้องให้วัคซีนป้องกันโรคโควิดอีกหรือไม่โดยปัจจุบันก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าโรคโควิด -19 เป็นแล้วก็สามารถกลับมาเป็นได้อีกส่วนใหญ่จะเป็นหลังจาก3เดือนไปแล้วนะครับดังนั้นผู้ที่เป็นโรคโควิดแล้วจึงมีคำแนะนำให้ฉีดวัคซีนหลัง3เดือนไปแล้วจากการศึกษาเบื้องต้นที่ลงพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine นะครับพบว่าการให้วัคซีนในผู้ป่วยที่หายจากโรคโควิด -19 แล้วการให้เพียงครั้งเดียวจะมีระดับภูมิต้านทานกระตุ้นได้สูงเท่ากับคนธรรมดาที่ไม่เคยป่วยแล้วก็ให้วัคซีนครบทั้ง2ครั้งผู้ที่หายป่วยควรได้รับวัคซีนหลังจาก3เดือนนับจากการติดเชื้อส่วนจะให้1ครั้งหรือว่า2ครั้งยังไม่ได้สรุปออกมาชัดเจนครับแต่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าภูมิต้านทานของผู้ที่หายจากอาการป่วยแล้วจะเริ่มลดลงหลัง6เดือนแล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับสรุปก็คือผู้หายป่วยแล้วควรได้รับวัคซีนอย่างน้อย1ครั้งหรือขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่หายป่วยมาแล้วนะครับถ้าเพิ่งหายป่วยในช่วง 3-6 เดือนควรได้รับอย่างน้อย1ครั้งแล้วก็ผู้ที่หายป่วยมาแล้วเกิน6เดือนขึ้นไปควรจะได้รับวัคซีนให้ครบทั้ง2ครั้งนะครับ ทางศูนย์ที่ดูแลอยู่ขณะนี้ก็ทำการศึกษาในผู้ป่วยที่หายป่วยในช่วงระยะเวลา 3-6 เดือนจะให้วัคซีนกระตุ้น1ครั้งแล้วก็ผู้ที่หายป่วยเกินกว่า6เดือนหรือเป็นปีแล้วจะให้วัคซีนให้ครบทั้ง2ครั้งแล้วก็กำลังตรวจผลภูมิต้านทานรวมทั้งระบบหน่วยความจำของภูมิต้านทานอย่างละเอียดเพื่อจะได้นำไปใช้เป็นคำแนะนำโดยขณะนี้โครงการก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับจึงอยากเชิญชวนคนที่หายป่วยในระลอกที่3นี้โดยหายป่วยมาครบ 3-6 เดือนเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะรับวัคซีนโดยติดต่อที่ 022564929 ครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ